กระทู้นะครับก็ถือว่าของอำเภอในขณะนี้เจ็ดปีนะครับเป็นสตรีทุกคนมีความเสี่ยงนั้นสามารถมาหกเจ็ดแปดนะครับแล้วก็วันที่สิบแล้วก็ หกเจ็ดแปด
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการ ชมรมอาสาสมัคร
ในนามของข้าราชการบุคลากรสาธารณสุข หน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาสาสมัครสาธารณสุข
กรรมการของที่สภากาชาดท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านพี่น้องชมรมอาสาสมัคร
เอ่ยนามท่านเจ้าของสถานที่นะคะท่านนายกเทศมนตรีนะคะวันนี้ดิฉัน
ก็เตรียมความพร้อมเลยนะครับสำหรับ
ขอมองกล้องนี้นะครับ ถ่ายรูปนะ มองกล้องนะหนึ่งสองสาม
เหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ขอมองกล้องนี้ก่อนนะเอามองกล้องนี้นะครับถ่ายรูปนะหนึ่งสองสาม
ก็เยี่ยมมากเลยนะครับ วันนี้มีทั้งท่านนายกนะครับคุณดุษฎีสุวรรณรัตน์ท่านรองนายกนะครับสัตวแพทย์หญิงจักรวรรณชูทองนะครับก็
อืม
เราเอารพสตรัศดาอบจภูเก็ตนะครับเป็นผู้แทนของอบจภูเก็ตในวันนี้นะครับ
มองกล้องไว้นะครับ คู่นะคะ
และลำดับสุดท้ายก็คือพี่ๆอสมสำหรับรพสตสังกัดอบจภูเก็ตทั้งยี่สิบเอ็ดแห่งเลยนะครับ
มองกล้องนะครับ กล้องนี้นะคะนะคะมองกล้องนะหนึ่งสองสาม
สุทธิกุลนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมือง Kathu นะครับอาจารย์แพทย์หญิงนรินทร์พดุงมาศวรกุลนะครับ
กล้องนะครับ มองกล้องนี้นะครับ
ผู้แทนมูลนิธิกาญจนบารมีนะครับหัวหน้าเราก็ทุกท่านนะครับ ช่วยกันอุดหนุนมาร่วมกันนะครับที่จะได้อุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆท่านนายกเหล่ากาชาดแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลย
ดูวิดีโออยู่
การเรียนรู้นะครับปีนี้นะครับพวกเราสามารถที่จะนะครับ วันนี้ท่านประธานก็อยากประจำจุดที่
วิดีโอ กล้องนี้ไหมกล้องนี้นะครับ กล้องวิดีโอนะ